การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ สำหรับผู้ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่สอง ผู้รับการประเมิน นางสาวเกษราภรณ์ เล็งไทยสงฆ์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ สอง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี วุฒิการศึกษา ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอก การบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม ตั้งอยู่เลขที่ สองสองห้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนาม่วง อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีเนื้อที่ สามสิบห้า ไร่ มีบุคลากรฝ่ายบริหารจำนวน สอง คน ข้าราชการครู ยี่สิบสอง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราว สอง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน รวม สามสิบ คน และนักเรียนรวมทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบหก คน การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อบรมโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One อุดรธานี ปี สองห้าหกสี่ จัดโดยสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพพนักงานเจ้าหน้าที่ ในการใช้กฎหมายตามพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ และพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดโดยสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้สู่กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี สี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพแกนนำโรงเรียนปลอดบุหรี่และสุรา จัดโดยสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้หัวข้อชีวิตไร้ขีดจำกัด จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมปฏิบัติการ โครงการการพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ จัดโดยสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดอุดรธานี ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การอบรมทางไกล การใช้ระบบมาตรฐานความปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Platform จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมกลุ่มสมาชิกสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ผ่าน Zoom Meeting จัดโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่หนึ่ง ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การบริหารจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดหนึ่ง การบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินกิจกรรมทางวิชาการดังนี้ ส่งเสริมและพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการ เช่น การจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี และส่งเสริมการเข้าร่วมอบรมตามความสนใจ ศึกษาดูงานและจัดทำปอพ Excel ณ โรงเรียนอุดรพิชัยรักษ์ พัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการ เพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้อย่างรอบด้าน ด้วยกิจกรรมที่ครูออกแบบอย่างหลากหลาย ตรงตามความสนใจของนักเรียน จัดทำสื่อการเรียนรู้ และสื่อการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเป็นระบบ เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อนักเรียน การจัดกิจกรรมวันสำคัญ การประกวดแข่งขันทางวิชาการ การสอนซ่อมเสริม การใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เป็นต้น มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนได้อย่างต่อเนื่องทุกที่ทุกเวลา เพื่อมุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ของสังคม ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองและเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง เช่น ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสืบค้น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ ห้องสหกรณ์ ห้องสภานักเรียน สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ และทัศนศึกษาตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย โดยมีการกำหนดเกณฑ์ในการวัดและประเมินผลที่ชัดเจน มีการวัดและประเมินผลระหว่างเรียน เพื่อนำผลพัฒนาการเรียนรู้ และการประเมินผลปลายภาค ปลายปี เพื่อตัดสินผลการเรียน และการทดสอบระดับเขตพื้นที่การศึกษา เช่น การอ่านออกเขียนได้ การประเมินระดับชาติ เป็นต้น มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานการดำเนินงานที่ชัดเจน โดยประชุมและแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาของคณะครูรายบุคคล ออกนิเทศตามปฏิทินการศึกษา ประชุมสะท้อนผลการนิเทศ มีการเยี่ยมชั้นเรียนและกระบวนการ พี แอล ซี คิดเป็นร้อยละร้อย มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านภาษาไทยดังนี้ หนึ่ง มีการส่งเสริมสนับสนุนให้สร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู เช่น กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่หลากหลายและต่อเนื่อง สอง มีการส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ สาม มีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม สี่ มีการวางแผนนิเทศและติดตามอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องตามความเหมาะสม โดยกำหนดแผนงาน โครงการ กิจกรรม ปฏิทินการนิเทศ สร้างเครื่องมือสำหรับการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ มีการบันทึกผลการนิเทศ ห้า มีการสรุป ติดตาม รายงานผล และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เช่น มีการสรุปรายงานผลโครงการ การพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียน เป็นกิจกรรมบันทึกรักการอ่าน ข้าพเจ้าได้ร่วมกับครูจัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ เพื่อแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โดยใช้แบบฝึกทักษะการอ่าน การเขียน และมีการใช้สื่อการสอนในรายวิชาภาษาไทย ผลที่ได้จากการสอน นักเรียนมีพัฒนาด้านการอ่านและการเขียนเพิ่มขึ้น ตัวชี้วัดที่สอง การบริหารงานงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา หนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานงบประมาณดังนี้ จัดทำแผนงานบริหารงบประมาณ โดยมีการประชุมแต่งตั้งคณะทำงาน และจัดทำแผนงานงบประมาณประจำปี ได้จัดทำแผนปฏิบัติราชการให้สอดคล้องกับนโยบายของทางราชการและชุมชน ดำเนินการตามแผนงานบริหารงบประมาณ มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา เช่น รายงานเงินคงเหลือประจำวัน จัดทำสมุดเงินสด มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษาเป็นปัจจุบัน และถูกต้องตามระเบียบ เช่น บัญชียืมพัสดุ การจำหน่ายพัสดุประจำปี การตรวจสอบพัสดุประจำปี ทะเบียนคุมพัสดุ และการจัดซื้อจัดจ้างให้ถูกต้องตามระเบียบ เป็นต้น สอง มีการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษาดังนี้ ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมจัดทำแผนในการระดมทรัพยากร มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ดำเนินการตามแผนในการระดมทรัพยากรมาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และความร่วมมือจากหน่วยงานหลายภาคส่วนเพิ่มขึ้น เช่น ได้รับการสนับสนุนหน้ากากอนามัยจากอบต.นาม่วง ได้รับสนับสนุนเจลแอลกอฮอล์ อ่างล้างมือ และฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อจากสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรตินาม่วง ภายใต้การอำนวยการของผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าพเจ้าและคณะครูได้ร่วมกันจัดตั้งกองผ้าป่าสามัคคี เพื่อจัดซื้อรถรับส่งนักเรียน ในวันครบรอบสถาปนาโรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม คือวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ซึ่งได้รับมอบกองผ้าป่าสามัคคีจากครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ศิษย์เก่า และหน่วยงานอื่นๆ ตัวชี้วัดที่สาม การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาวิชาชีพ หนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงานบุคคล เพื่อให้มีอัตรากำลังเพียงพอ และเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผล ดำเนินตามแผนบริหารงานบุคคล มีการบริหารจัดการงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำแผนการส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ดำเนินการแผนการส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพ สอง ดำเนินการพัฒนาโครงการ กิจกรรมที่มีการส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการความจำเป็น มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี และจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ครูมีความรู้ ในเรื่องการประเมินผลการปฏิบัติงาน พี เอ มีการประเมินผลการพัฒนา และนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน การปฏิบัติงานในหน้าที่ ผลที่เกิดขึ้น ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพมากกว่าร้อยละเก้าสิบ ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน หนึ่ง มีการดำเนินกิจกรรมการบริหารงานทั่วไปดังนี้ จัดทำแผนการบริหารงานทั่วไปโดยประชุมและวางแผนโครงการ ดำเนินการตามแผนการบริหารงานทั่วไป มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา เช่น งานสารบรรณ งานหนังสือรับส่ง ส่วนราชการเป็นต้น จัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด ดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด เช่น การอนุญาตให้ใช้อาคารเรียนเป็นสนามสอบ กศน อนุญาตให้ใช้อาคารสถานที่ตรวจหาเชื้อโควิดของครูและนักเรียนเป็นต้น สอง มีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนดังนี้ มีการประชุมวางแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน จัดทำแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษาดำเนินการตามแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน เช่น กิจกรรมจิตอาสาร่วมกับชุมชน การนำนักเรียนและครูเข้าร่วมบริจาคโลหิต สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน และมีรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง องค์ประกอบที่สอง ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีการวางแผน และกระบวนการการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ โดยมีการดำเนินงานตามวงจร พี ดี ซี เอ ดังนี้ P Plan คือการวางแผน D Do คือการปฏิบัติตามแผน C Check คือการตรวจสอบ และ A Act คือการปรับปรุงการดำเนินการ เพื่อให้เกิดการพัฒนาผลการดำเนินการทั้งด้านผู้เรียน การบริหาร และครู ข้าพเจ้าจึงได้สร้างรูปแบบการบริหารงาน เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนองค์กรให้ได้คุณภาพภายใต้แนวคิด คิส Model อันประกอบไปด้วย K Knowledge ความรู้ I Improvement การพัฒนา D Dynamic การไม่หยุดนิ่ง S Service Mind หัวใจแห่งการบริการ ตัวชี้วัดที่สอง มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ข้าพเจ้าร่วมกับผู้อำนวยการโรงเรียนในการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้กิจกรรมชุมนุม ด้วยโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ สานสายใยประจักษ์ศิลปาคม ในการบริหารการจัดการที่ดินและน้ำ เพื่อการเกษตรในที่ดินขนาดเล็ก ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ได้นำมาจัดการเรียนการสอนในกิจกรรมชุมนุม ผ่านการสอนในรูปแบบการสอนแบบโครงงาน เป็นการจัดประสบการณ์ในการปฏิบัติงานให้นักเรียน เหมือนกับการทำงานในชีวิตจริง เพื่อให้นักเรียนมีประสบการณ์ตรง ได้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหา รู้จักการทำงานอย่างเป็นระบบ รู้จักการวางแผนในการทำงาน ฝึกการคิดวิเคราะห์ และเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงาน ผลที่ได้นักเรียนและครูมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ และมีความภาคภูมิใจในผลผลิตของตนเอง องค์ประกอบที่สาม ผลที่เกิดจากการบริหารการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการบริหารจัดการดังนี้ หนึ่ง การมีส่วนร่วม การทำแผนหลายภาคส่วน สอง มีแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน สาม ดำเนินงานตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ มีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ห้า มีการรายงานผลการปฏิบัติงาน รายงานการดำเนินโครงการ กิจกรรม รายงานการประเมินตนเอง หก มีการปรับปรุง แก้ไข และพัฒนา ตรวจสอบรายละเอียดการจัดกิจกรรม โครงการ เพื่อนำผลการประเมินโครงการไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เจ็ด มีผลงานที่เป็นแบบอย่าง ที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม ได้รับรางวัลระดับดีเลิศ ในการประกวดนวัตกรรมที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี โรงเรียนประจักษ์ศิลปาคม ได้รับการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับผลคะแนนการประเมินอยู่ในระดับ เอ เอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุดรธานี แปด มีการเผยแพร่ผลงาน สื่อสารประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ผลงานให้ผู้ปกครอง ชุมชน ครู นักเรียน และส่วนราชการได้ทราบ เช่น จัดทำวารสารจดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ แผ่นพับประชาสัมพันธ์โรงเรียน ทาง เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน และทางเว็บไซต์ของโรงเรียน ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สคูล ดอท โอเบค ดอท จีโอ ดอท ทีเอช สแลช ประจักษ์ศิลปาคม